อ๋อ
ก็คือพอวัฒนธรรมการดูแบบนั้นน่ะมันเป็นที่นิยมในเขตภาคอีสานปุ๊บทีนี้มันก็ลามมาจนถึงเขตเมืองเพราะว่า
อืม
แรงงานทางภาคอีสานก็มาอยู่ในเขตเมืองเยอะ
อืม อืม
ก็คือแทนที่ว่าจะได้กลับไปดูเฉพาะเทศกาลเนาะ
อืม
เขาก็จ้างมาเลย
อืม
จ้างมาปิดวิกเก็บเงินซะเลยหมดเรื่องหมดราวไป
อ่า
ครับนั่นนะ
ก็คุ้มนะผมว่าจ่ายประมาณ100ก็ได้แบบบันเทิงอยู่กับเพื่อนกันมีเครื่องเสียงสนุกสนาน
ก็ได้สนุกใช่ครับใช่ครับ คือ อย่างพวกผมก็จะให้นิยามว่าแบบเหมือนเทคเคลื่อนที่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับแต่มันก็เป็นความบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งผมว่า มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ
อ๋อ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นหนังหรือเป็นการเปิดเพลงมันก็คือการให้ความบันเทิง กับผู้ชม
อืม คือหลักๆก็คือคนที่ชอบดูหนังชอบความบันเทิงไปทีเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยอยากจะรู้ว่า คนดูเนี่ย เขายังอย่างเช่น พี่โดนจ้างไปเปิดไปฉายหนังใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วกลุ่มคนดูเขาเนี่ยคือใครอยู่ๆทำไมเขาถึงคิดเจ้าภาพเนี่ยถึงคิดว่าจะต้องเอาหนังกลางแปลงมาฉายยังมีคนดู
ถ้าเป็น ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยนะแต่ก่อนเนี่ย คนจะรู้ได้จากการมีหนังก็เพราะการเปิดเสียงดังๆผมจะได้ยินข้ามทั่วข้ามทุ่งมาเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยบ้านนู้นบ้านนี้มีหนังเขาก็ไปดูกันแต่อย่างทุกวันเนี้ย
อือฮึ อือฮึ อืม
มันก็จะดูจาก โซเชียล
อ่าใช่ดูจากมือถือ
มันจะมีเพจมีเฟซอะไรในกลุ่มเนี่ยว่าเอ้ยตรงไหนจะมีงานมีหนังอะไรตรงนี้
อ่าฮะ อ๋อ
คือที่เจ้าภาพ ยังต้องจ้างหนังอยู่เนี่ยส่วนหนึ่งเลยคือเจ้าภาพก็ชอบ
อืมหลักๆคือเจ้าภาพชอบก่อน
เจ้าภาพต้องชอบครับเหมือนอย่าง ทำไมคนหาลิเก2-3 แสนเขาหาเขาก็ชอบลิเก
อ่าฮะ
ทำไมคนหาดนตรี
อ๋อ
เขาก็ชอบดนตรี ส่วนคนที่หาหนังกลางแปลงเนี่ย เขาก็ต้องชอบการดูหนัง
อือฮึ
บางคนก็บนบานศาลกล่าวไว้ประสบผลสำเร็จก็หาหนังไปฉายไปอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม
ครับนั่นนะครับ
ก็แล้วทีนี้คนมาดูก็อ่ะมีหนังฉายก็ดูหนังจอใหญ่ดีกว่า
ก็ดูใช่ครับใช่ครับ
ฟรีๆ
ใช่ครับ
ไปดูกันไปบันเทิงทั้งบ้าน
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมแทนที่จะดูโทรศัพท์หรือในทีวี
ใช่ครับเพราะอย่างที่ผม บอกไปตอนแรกก็คือว่าหนังมันก็มีอยู่สองกลุ่มอะคือคนชอบเครื่องเสียงกับคนชอบดูหนัง
อืม อืม
คนชอบดูหนังกับคนชอบเครื่องเสียงมันก็สัดส่วนเท่าๆกันนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับพื้นที่
อืม
อย่างทางโซนนครปฐมเนี่ยโอเคละ ถ้าเป็นหนังหันหน้าชนกันหรือหนังมาแข่งเครื่องเสียงคนเยอะมากคนเป็นพันๆเลย
ก็คือยังไงครับเอาหนังสองจอมา
เปิดใส่กัน
เปิดใส่กันแล้วเปิดเสียงของหนังหรือว่าเปิดเสียงเพลง
ของเท่าๆกัน เปิดเสียงเพลง
อ๋อก็คือหนังเป็นภาพ
ปะทะกันไปเลยใช่ครับ
อ๋อหนังเป็นภาพประกอบไปแล้วก็อัด
ใช่ครับจริงๆมันก็คือเครื่องเสียงนั่นแหละแต่มันก็คือมันไปในนามหนังกลางแปลง
อ่า เปิดเพลง battle กันเลยอยากเต้นก็เต้นเลยเอาหวดกันให้ยับ
ใช่ครับ ใช่ครับมันไม่มีใครเต้นมันยืนดูกันอย่างเดียว
อ๋อยืนดูหนังแต่ว่าเป็นเสียงเพลง
<laughs> ยืนฟังเครื่องเสียงอย่างเดียว
โอ้ย
อืมนั่นนะ
พฤติกรรมมัน พฤติกรรมบริโภคของคนนี่มันก็มีหลายรูปแบบนะพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นคือเขาชอบเครื่องเสียง ส่วนไอ้ที่ว่าคนชอบดูหนังเนี่ยคือเขาจะมารอดูเลยว่าคืนนี้ฉายเรื่องอะไร อ่าคืนนี้ฉายเรื่องอะไรถ้าเป็นหนังที่เขายังไม่เคยดูเขาก็ดู
อืม อื
เขาก็จะอยู่รอดูเลย
เรื่องว่าแบบปัจจุบันเนี้ย ในปัจจุบันเนี้ย รายได้ จากหนังกลางแปลงหรือพฤติกรรมการดูของคนเมื่อก่อน
ครับ
กับปัจจุบันมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนไปไหมก็
ในการดูหนัง
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน
เช่นยังไงบ้าง
คือความนิยมมันจะลดน้อยลงไปเนื่องจากว่าความบันเทิง มันเข้ามาแทนที่เยอะ
อืม
ไม่ก็
ความบันเทิงในโทรศัพท์
ถูกครับอันนี้คือ
iPad
อันเนี้ยความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมาก
ปัจจัยหลักเลย ใช่ครับแต่เพียงแต่ว่า ถ้าพูดภาษาของผมนะเราต้องเก่งในอาชีพของเรา
อืม
ครับ
ผมอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องอื่นแต่ถ้าในเรื่องของหนังกลางแปลงผมว่าผมก็ต้องเก่งในอาชีพของผม
อืม
เรา ประสบการณ์ที่เราทำมา10 กว่าปีเราต้องรู้เลยนี่พฤติกรรมพฤติการของคนดูเป็นยังไง
อืม
แล้วก็ ความชอบของเจ้าภาพเขาชอบจ้างหนังแนวไหน แล้วพื้นที่ที่เราจะไปฉายเนี่ย เขาชอบอะไร นึกออกไหมครับเรา ต้องตีโจทย์ให้แตกในอาชีพของเราแล้วเราจะอยู่ได้
แล้วตอนที่เขาจ้างพี่เนี่ยเขาสเปคหนังไหมพี่หรือว่าให้พี่แบบเลือกเลย
คือมันดีอย่างว่าคือผมอะ เจ้าภาพที่หาผมมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าภาพกลุ่มเดิมๆ
อืม
คือใน1 ปีเราจะรู้แล้วแหละว่าเราจะมีงาน ตรงนี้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 อย่างเงี้ย เราก็พยายามพัฒนาอยู่เสมอ
ฮะ
อย่างแต่ก่อนเนี่ย ตอนที่ผมยังชื่นชอบในสายของเครื่องเสียงผมก็จะพัฒนาแต่เครื่องเสียง คือมีเครื่องเสียงอะไรใหม่ๆผมก็จะดิ้นรนหาเงินไปซื้อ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 เพื่อที่ว่ามาตอบโจทย์ในกลุ่มของคนที่ชอบเครื่องเสียง
อืม
นะครับเราก็จะได้งานจากตรงนั้นแต่พอมาระยะหลังๆเนี่ยคือเครื่องเสียงเราตามไม่ไหวเพราะว่ามันออกมาใหม่เยอะแล้วก็
อืม
ด้วยพลังเสียงของสมัยนี้กับแต่ก่อนมันต่างกันมากอยู่นี้คือฟังไม่ได้แรงจัด
อืม
แล้วมันก็ทำให้เราก็ถอยลงมาพอถอยลงมาปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมาหาจุดยืนใหม่ แล้วมันก็มาเชื่อมกับอาชีพผมนิดนึงตรงที่ว่าพอผมมาทำเรื่องลิขสิทธิ์หนังเนี่ย มันก็กลายมาเป็นว่าเฮ้ยเราควรจะมาโฟกัสไปที่อะไรที่มันเสริมกับอาชีพเราก็คือ เราเป็นอาชีพจำหน่ายลิขสิทธิ์หนังเราก็ต้องมาเน้นเรื่องการฉายหนังใช่ไหม
อืม
ผมก็จะมาเน้นในเรื่องของระบบการฉาย
อืม
ทำยังไงให้ภาพมันสวยให้มันคมชัดให้มันเพิ่มมูลค่าให้กับหนังที่เราเอามา ผมก็จะมาโฟกัสในเรื่องของการฉายจอใหญ่แล้วล่ะมาฉายจอ10
อืม
เมตรขั้นต่ำ10 เมตร16 เมตร หาเครื่องเลเซอร์มาใช้
อืม
จากการที่มาฉายด้วยไอ้เครื่องเล่น media player กดรีโมทตุ๊ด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 เราก็มาใช้เป็นเซิร์ฟเวอร์เป็น PC มาลงโปรแกรมเล่นหนังที่มันสามารถทำให้ภาพมันได้สวย
อืม
สามารถถอดรหัสเสียงออกมาให้มันเพิ่มมูลค่าให้กับอาชีพเราอะ
อืม แล้วพี่กลุ่มช่วงวัยของคนที่มาดูนะพี่พอจะแบบ คร่าวๆได้ครับว่าอันไหนคือกลุ่มหลัก
กลุ่มถ้าคนดูหนังในกลุ่มเราเนี่ยรุ่นเราเนี่ย 40 กว่า
ก็ 40 ไปแล้วอ่าพี่
ใช่ครับ ดูแล้วคนเหล่านี้ดูนะครับดูเลยนะคือดูจริงๆจังๆเลยดูแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นก็จะมาเซลฟี่
อ่า
มาถ่าย
อ๋อเก๋
ถ่ายรูปแล้วก็
อะไรเงี้
เก๋
ไป
ยถ่ายรูปเก๋ๆแล้วก็ไปอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คืออีเวนต์แหละคือการมาดูหนังกลางแปลงคือการไม่มีอีเวนต์จุดถ่ายรูป
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับแต่อย่างเราเนี่ยบางคนขับรถเก๋งรถอะไรหรูๆมาปูเสื่อ
อ่า ก็คือเหมือนไดอินก็มาดูเลย
นั่งดูเลย เขาก็เหมือนกับย้อนความสุขในวัยของเขาอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็พาครอบครัวมาดูอย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่คนดูก็จะเป็น40ขึ้นนะ
40ครับ40ขึ้นแล้วก
อืม็
เนี่ย30ปลายๆ40ปลายๆที่ว่าแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่จ้างด้วยนะ
อืมก็คือเพื่อนกันชวนเพื่อนกันมาดูอ่าโหนี่น่าสนใจนะ
ก็คือใช่ครับอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
คือแต่เขาต้องมีที่ก่อนใช่ไหมพี่ต้องมีที่ว่าง
แต่ต้องพอมีพื้นที่
อืมระยะมันขนาดไหนครับแบบ
ที่จะฉายได้
สมมุติว่าจอ10 เมตรเนี่ยเราต้องมีพื้นที่แค่ไหน
สัก ก็มีระดับสัก40-50 ตารางเมตร ครับ
อ๋อก็ไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงไร่ก็ได้
ไม่ต้องใหญ่มากไม่เล็กมากใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า คือหน่วยหนังเราเนี่ยมันแทบจะทุกหน่วยแหละเขาสามารถย่อขยายในอุปกรณ์ของเขาได้ในการรับงาน
อืม
ครับเขาสามารถจะเป็นเซต ขนาดพอเหมาะกับพื้นที่ได้เลย ครับ
แล้วเห็นว่าพี่ก็ ทำในรูปแบบของ Dive In ด้วยใช่ไหมครับ
เพิ่งจะได้ทำเปิดตัวมาพิตะก็มาร่วมด้วยครับ
อ๋อเป็นยังไงเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยพี่
คื อไอ้ไดอินสำหรับบ้านเรามันอาจจะไม่ได้ใหม่หรอกแต่ก่อนมันก็เคยมีแต่เพียงแต่ว่าพอมันมามีเรื่องวิกฤตไวรัสโควิดอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าฮะ ครับ
มันก็มีไอ้การใช้ชีวิตแบบ new normal แบบไม่ใกล้ชิดกันมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นต้นแบบจาก ค่ายภาพยนตร์ชั้นนำไม่ว่าจะเป็นเมเจอร์หรือ SF ที่เขาทำ
อ๋อที่ฉายที่ CBC ฉายที่อะไรนั่นนะ
ที่เขาทำใช่ครับ ใช่ครับ อันนั้นมันก็จะเป็นสไตล์แบบหรูๆ
ครับ
ไฮโซแบบคนมีตังดูกันเงี้ย
ตั๋วเป็นพัน
ทีนี้ใช่ครับเราก็มาคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเราจะมาทำกลางแปลงล่ะคำว่ากลางแปลงก็คือมันต้องฟรี
อือฮึ
มันต้องสามารถที่จะเข้าถึงได้ทุกคนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็เลยมาลองคิดทำกันดูก็ได้พี่เล็กกันนะ
อ๋อ
พี่ชายผมอีกคนก็มาช่วยกัน ว่าเฮ้ยเราจะทำในเรื่องของเสียงยังไงอย่างเรื่องภาพผมก็ได้กับพี่แมนโปรเจคเตอร์ชัวร์
ฮะ
เขาก็ดึง บริษัท Epson Thailand มาร่วม support ในเรื่องของภาพการฉายภาพก็คือเอาเครื่องเลเซอร์
อืม
20,000 ลูเมนตัวหนึ่งเกือบ4 ล้านอย่างเงี้ยเอามาฉาย
อื ม
แล้วก็ได้พี่เล็กเนี่ยมาทำเสียงเพราะว่ามันต้องใช้เป็นการกระจายเสียงถูกไหมครับมันไม่ได้เป็นเอาเครื่องเสียงมาเปิด
อือฮึ ฮะ
มันก็คือดูในรถทีนี้มันก็จะมีอยู่2แบบว่า1เราจะเขียนเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมา
อ่า
สแกนบาร์โค้ดแล้วก็ยิงบลูทูธเข้าเครื่องเสียงรถยนต์
อ่า
มันก็ใช้เวลาทำโปรแกรมมันก็ใช้ต้นทุนสูง เราก็เลยมาใช้วิธีกระจายเสียงผ่านคลื่นวิทยุ FM
อ่า
แต่ว่าเป็นคลื่นระยะสั้นซึ่งมันจะไม่ไปรบกวน ความถี่ของคนอื่นเพราะว่ามันจะกระจาย ความถี่แค่ระยะ100-200 เมตรแค่นั้นเอง
โหเจ๋งอ่ะแล้วถ่ายฉายที่ไหนพี่ตอนนั้น
ครับ จะฉายที่วัดลานตากฟ้าเนี่ยครับเปิดตัวก็ได้รับ ผลตอบรับดีมากครับ
แล้วอันนี้คือ เก็บตังค์
ฟรีครับฟรีฟรีฟรีแต่ก็ลงทุนเยอะอยู่
ฟรีเลยนะ แล้วอย่างนี้เราได้จากอะไรอ่ะพี่
ไม่ได้เลยครับได้เป็นโปรไฟล์แค่นั้นเองให้ทุกคนได้เห็นว่าเราก็สามารถทำได้
ได้ในสิ่งที่เราทดลองแล้วล่ะว่านี่คือเราสามารถทำได้อ๋อเฮ้ยดีนะ
ใช่ครับผ่านซึ่ง ใช่ครับใช่ครับแล้วมัน ผมว่ามันโอเคอ่ะมันโอเค
อืมอืมอืม
วันนั้นฉายจอใหญ่ด้วยนะครับจอ16 เมตร
โอ้ผมมันเจ๋งตรงที่แล้วทำในส่งไปในคลื่น
ใช่ครับ <laughs>
FM เนี่ยเราก็ต้องมีการศึกษา
ครับ จะแน่นอนครับคือตรงนี้ต้องยกความดีให้พี่เล็กอ่ะ
การปล่อยคลื่นสัญญาณนะ อื
คนที่ยืนอยู่นะ
มอ่าฮะ
คือพวกเรามัน อย่างที่บอกครับพี่เราต้องเก่งในงานของเรา
อือฮึ
ถ้าเราคิดจะไปรอดในสภาพอย่างนี้นะพี่เราถอยไม่ได้แล้วเราก็ต้องค่อยๆคิดขึ้นไปว่าเราจะทำอะไรให้มันมีหลากหลาย
อือฮึ อืม อืม
ในกลุ่มเพื่อนๆผมเองเนี่ย ยังมีคนเก่งๆเยอะนะครับอย่างพี่ออสนะเห็นไหมเขาทำหนังสามมิติ
อืม อืม
เราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ไม่เห็นแปลกในสามมิติแต่สามมิติมันเราเคยเห็นแต่ในโรงภาพยนตร์
อ่าฮะ
แต่นี่มันคือเรียวเลยมันคือสามมิติกลางแปลงแล้วมันทะลุออกมาจริงๆมันไม่ใช่พี่ไปใส่แว่นสีแดงสีน้ำเงินนะไม่ใช่นะครับ
เอ้ยทำไงอ่ะ อ่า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 
ซึ่งเขาเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่จดลิขสิทธิ์จดสิทธิบัตรถูกต้อง แล้วทุกวันนี้เขาดิวกับททท
อ๋อ
ที่ว่าไปฉายพวกงานเสน่ห์เมืองรองที่พิษณุโลกและล่าสุดเนี่ยไปฉายที่พิจิตรน่ะแล้วก็กำลัง
อ่า
on tour กับห้าง
บิ๊กซี
บิ๊กซีทั่วประเทศ
แล้วเขาเอาหนังฉายนี่คือหนังอะไรฮะหนัง
ก็เป็นหนังสามมิติแล้วก็หนังในลิขสิทธิ์ที่แล้วแต่ผู้ว่าจ้างเขาจะให้ดิวอะไรเงี้ย
คือเราไม่ต้องใส่แว่นเลย
ใส่ครับใส่แว่นแต่ว่าเป็นแว่นสีชาๆอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแดงน้ำเงินเหมือนแต่สมัยก่อนนะครับ
อ๋อเราก็ใส่แต่ อ๋อแล้วก็ไปนั่งดูเลยก็
ใช่ครับลอยออกมาเลยครับพี่ไม่ใช่แค่นูนๆนะ <laughs> พุ่งออกมาจริง
โอ้ยเจ๋งอ่ะ เออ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  คือผมอ่ะ
เป็นแว่นเหมือนในโรงหนังอะที่มันไม่ต้องมีสีแล้วอะ
เออ
ๆใช่ครับ
เออ
เป็นแว่นเหมือนธรรมดาเนี่ยเป็นแว่นธรรมดา
เป็นสีชาอย่างเงี้ยแหละครับ
คือผมอ่ะ
มันมิกสีมาให้แล้ว
ใช่ครับ
ไม่เคยได้ดูเลยเพราะว่า ผมมีความรู้สึกมันวุ่นวายเพราะหนึ่งเราสายตาสั้น
อืม ครับ
ใช่ไหมถ้าเราจะต้องใส่แว่นซ้อนอีกทีเพื่อดูหนังอ่ะ
โอ้มันก็ไม่สะดวก
มันก็จะแบบอายุอายะมันก็จะแบบเอ๊ะ วุ่นวายผมก็เลยตัดปัญหาโดยการที่ไม่เคยเข้าโรงหนังสามมิติเลย
<laughs> อืม อืมนี่แหละมันก็เป็นการตอบคำถามให้พี่อะว่า คือเราก็ต้องพยายามพัฒนาหมด
โอ้โหหนังกลางแปลงก็ถือว่าหนังกลางแปลงก็ไปไกลมากใช่ไหมพี่ทีนี้เราก็ต้องมาซื้อลิขสิทธิ์
ในอาชีพของเรา ครับ ใช่ครับ
อย่างถูกต้องนะทุกวันนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือเมื่อก่อนมันอาจจะไม่มีขนาดนี้ใช่ไหมครับ
คือจริงๆมันเป็นเรื่องผลประโยชน์บางอย่างมันก็พูดลำบากนะครับเพราะว่า
อืม
คือก่อนหน้านี้มันไปวัดกันที่ฟิล์มใครมีฟิล์มก็คือลิขสิทธิ์ก็คือของคนนั้น
พอเขาซื้อมาแล้วเขาซื้อฟิล์มมาเลยหรือเช่ามาอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับแต่อย่างปัจจุบันเนี่ยพอมันเป็นไฟล์เนี่ยคือทุกคนเนี่ย จะไปเข้าใจว่ากูโหลดได้จากอินเทอร์เน็ตคือ กูเจ้าของเฮ้ยไม่ใช่ดิ
อืม
เจ้าของก็คือเนี่ยที่นั่งกันอย่างเงี้ยที่เป็นบริษัทนั่นนะคือเขาเจ้าของเขาเป็นคนลงทุนเขาเป็นผู้อำนวยการสร้างนะคือเขาคือเจ้าของ
ฮะ ฮะ
ทีนี้พอเราจะไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นเราจะทำอย่างไร
อืม
ให้มันถูกต้องมันไม่ได้มีผมคนเดียวนะครับที่ขายมันก็มีหลายๆบริษัท
คือหมายความว่า พี่ก็การลงทุนของพี่ก็คือมีต้องนอกจากมีจอหนังแล้วมีเครื่องฉายแล้วพี่ก็ต้องไปซื้อ
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์หนังมาอีก
ใช่ครับ
จะว่ากี่เรื่องก็กี่ค่ายก็ว่ากันไป
ใช่ครับใช่ครับ
แต่รายได้ส่วนใหญ่ก็คือมาจาก เจ้าภาพ
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่เพราะพี่ไม่ได้ไปเปิดวิกปิดวิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่อ๋อฉะนั้นก็ต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ลงทุนก็เยอะเหมือนกันนะ
ก็พอสมควร
แสดงว่าหมายความว่า
<laughs>
ผู้บริโภคที่เป็นคนที่ชอบหนังกลางแปลงก็ต้องมีประมาณหนึ่ง
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ตอนนี้
นะ
ทั่วประเทศนะครับมีหน่วยหนังน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 3,000 หน่วยนะ หน่วยหนังกลางแปลงเนี่ยครับ
อืม อืม
<laughs> เห็นไหมพระยังมาเลย
แต่ว่า
ก็เป็นสมาชิกหมดนะ
อ๋อแต่ปัญหามันคือเฮ้ยทำไมคนมันไม่ค่อยเข้าโรงหนังนะทุกวันนี้นะ หนังแบบมันก็เลย วิธีเขาเรียกว่า พฤติกรรมการบริโภคของคนดูมัน
ครับ
ปรับเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
เยอะครับพี่ วันนั้นผมตกใจเลยนะตอนที่มู่หลานเข้า
คือ
ไปดูมีสองคนนะ
อ่า
โห เหนื่อยเลยครับ
มันยุคโควิดด้วยแหละใช่ไหมพี่
ใช่ครับ คนยังกลัวยังกลัวยังกลัวการไปอยู่แบบ
อืม ในที่แคบ
ในกลุ่ม แต่อย่างหนังกลางแปลงมันโอเพนเลย
ๆอ่า
โล่งๆ ถูกไหมครับโล่งๆเลยแล้ว
ใช่
มันก็มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ
อ่าอุปสรรคอย่างเดียวคือฝนนะ
ความฟ้าฝน
ที่เหลือคือแบบ
ก็โอเคเลยสบายๆ
โอเคใหม่หมดเลย
ครับ
อยากจะกินอยากจะนอนอยากจะนั่งอะไร
ใช่ครับแล้ว ที่ ได้ทดลองฉายไดรอินที่วัดลานตากฟ้ามาเนี่ยมันโอเคเลยครับ
แล้วคือรถก็ต้องปิดเครื่องปิดแอร์หรือสตาร์ท
สตาร์ทเลยเพราะมันเป็น open มันถ่ายเทสะดวกโอ้โหที่มันกว้างมากครับ
อ่า แล้วเราก็เปิดวิทยุใช่ไหมพี่แล้วโอ้แต่วิทยุต้อง
ครับ
support หรือเปล่า
รับ FM ได้ทุกคันอยู่แล้ว
อ๋อไม่ต้องบลูทูธอยู่แล้วนะมันอ๋อเปิด FM
<laughs> ไม่ต้องครับ มันเพราะมันไปเป็นคลื่น FM มันไม่
แต่เราต้องนัดกันตรงเวลาถูกไหมพี่ คือหมายความว่า2
ก็
ทุ่ม
ใช่ครับ
ต้องเปิดแล้ว
ใช่ครับก็เพราะว่าอย่างสมมุติพอรถที่จะเข้าไปในไลน์ของการไปจอดรอดู
ไม่งั้น
Drive In เนี่ยเราก็จะมีป้ายตั้งอยู่แล้วเรามีวันนั้นที่ไปเนี่ยผมจะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็คอยบอกอยู่แล้วโบกเข้ามาก็จะมีป้ายตั้งให้เห็นว่ารับชมภาพยนตร์ให้
อ๋อ
ไปที่คลื่นวิทยุ FM 100อะไรก็ว่ากันไป
อื
แล้วก็บนจอหนังเราก็ฉายอยู่แล้วเราก็ฉายให้เขาเห็นว่า
ม
คือเราก็ฉายขึ้นเป็นซับเลยฉายดูในระบบอะไรยังไงแล้วถ้าท่านจะชมภาพยนตร์จะต้องเปิดไปคลื่นไหนเราฉายบอกตลอดอยู่แล้ว
แล้วอย่างนี้ เลเวลของการจอดรถระดับความสูงต่ำมันต้อง
ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ผมพอผ่านจากงานนี้มันจะเป็นสิ่งที่ผมต้องมาปรับปรุงอีกหน่อย
เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันอยู่ในระดับพื้นเดียวกันนะครับรถมันจะบังจอหนังแล้วมันจะบังกัน
ครับ ถูกต้องเลย ถูกต้องเลยครับ
มันจะต้องมีเลเวลของขั้นบันไดเหมือนขั้นให้มันเพื่อที่ให้รับชมแบบเหมือนในโรงหนังครับเป็น slope ลงอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อแต่รอบนี้ก็คือเราจอดเลเวลเดียวกัน
ใช่ครับหลังจากผ่านตรงนี้มาเนี่ย
ก็ได้เรียนรู้ละ
มันก็ทำได้เรารู้ปัญหาตรงนี้แล้ว
ฮะ
ครับได้รู้ปัญหาตรงนี้แล้ว
จริงๆมันก็ สลับฟันปลาก็ได้นะใช่ไหม แต่พื้นที่มันต้อง
ก็ แต่มันก็ยังจะมีปัญหาตรงนี้อยู่แหละ
ลึกเข้าไป
มันยังมีปัญหา
อ่า
เพราะว่ามันระดับเดียวกันหมด
อยู่พี่ต่อให้สลับ
อ่า
ต้องจอต้องสูงขึ้นไปกว่านี้อีก
รถต้องเว้นระยะห่าง
อ่าอ่า
เพื่อจะได้สัดส่วน
แต่ถ้าเราเป็นขั้น
ใช่ครับ
อ่า
บันไดหรือเป็นเลเวลอ่ะมันจะมุ่งลงไป
อ่า
ใช่ครับ
จุดเดียว
ที่ผมวิเคราะห์กันเนี่ยคือสมมุตินี่จอ
อืม
รถจะจอดซ้อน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 อย่างเงี้ยอุปสรรคเยอะ
อืม
ครับใช่
ต้องเป็นแนวระนาบอย่างเงี้ยให้มากที่สุด
อืมอืม
เพราะว่าเขาคือไม่จำเป็นต้องดูตรงหรอกเพราะว่าไอ้วิวไอเรามันได้ตั้ง180องศามันดูตรงไหนก็ได้ไม่ใช่ว่าดูข้างๆแล้วมันเบลอไม่
อืม
อ่า
คือ
ก็คือยกจอขึ้นสูงหน่อย
ครับยกจอขึ้นสูงนิดนึงตอนนั้นมันยังสูงไม่พอต้องสูงขึ้นไปอีกหน่อยแล้วก็
อืม
คือให้พยายามให้รถมันจอดหน้ากว้างให้มากที่สุดอะ
จริงๆยิ่งฟังยิ่งรู้สึกเอ้ยเจ๋งอ่ะคือมันหยุดพัฒนาไม่ได้เลยนะไม่คือเราไม่ต้องไปเรานอกจากแบบว่าอ่ะถ้าหนังในโรงอาจจะต้องทำคอนเทนต์เพื่อแข่งกับ
<laughs> ครับ
โททีวีหรือโทรศัพท์แต่ของเรานี่มันต้องแข่งกันเองเลยนะแข่งกับความสามารถตัวเองแข่งกับ
ครับ ครับ ใช่ครับ คือเราจะไปอยู่เดิมๆไม่ได้อะพี่นะเราจะไป
โลกที่มันเปลี่ยนไปนะ อืม
เปิดเพลงกันตูมตูมอะไรมันทำไม่ได้ทุกที่อะอยู่เนี้ยแต่พอเชื่อไหมครับพอไอ้ข่าวที่ว่าที่เรามาทำเป็นไอ้
อืม
drive in ครั้งแรกกันในระบบกลางแปลงออกไปเนี่ยเฮ้ยมันกลายมาเป็นว่า ทุกวันนี้ผมมีพวกออกกันไนโทรเข้ามาเลยนะ
เป็นกระแส
ผมว่าโอ้นี่คือคอนเทนต์ใหม่เลยนะที่น่าสนใจมากเลยนะที่
ครับ
แล้วอย่างการกลับมาทำไดอินหนังที่ฉายในวันนั้นนะครับมี
แบบว่า
ครับ
เรื่องอะไรบ้าง
วันนั้นผมฉายหนังในลิขสิทธิ์เราอย่างเดียวเลยฉาย On
อืม
เช่นเรื่องอ๋อ
Sunday On Sunday แล้วก็ Rambo 5 ฉายหนังในลิขสิทธิ์ของเราเลย
บริการหน้าเหลี่ยมนี่เพิ่งซื้อบริการหน้าหักนี่เพิ่งซื้อมา
เพิ่งซื้อครับเพิ่งซื้อมาเพิ่งซื้อมา
ถ้าวันไหนพี่ซื้อหนังผมแล้วมาฉายเนี่ยผมบอกมันนะผมจะตามมาดูด้วย
ได้ครับได้ครับ <laughs> คุยกันมันเรียบร้อยแล้วครับกับทางบริษัท
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
คุยกันเรียบร้อยแล้วครับจะเซ็นสัญญากันเดือนพฤศจิเนี่ย
อ๋อ
ครับ
โอ้โหถ้าช่วงปีใหม่ฉายเนี่ยผมจะมาดูเลยอากาศดีๆนะ
<laughs> ผมอยากจะให้มาสัมผัส ผมเคยเกริ่นกับพี่ตะไปแล้วเวลาที่ผมไปฉายในมหาลัยมหิดลนะโอ้โห
อื ม
the best เลยพี่คือหมายถึง การดูหนังของเขาอะพี่
อืมอืม
คนจะเยอะมาก
เยอะแล้ว
บรรยากาศมันได้
อืม
ถ้าพี่เป็นผู้กำกับเนี่ยพี่จะมีความสุขมากที่คนเขามาดูหนังแล้วเขาอินกับหนังพี่ทุกฉากทุกเหตุการณ์
อืมอืม
หนังจบเขาตบมืออยู่นั่นแหละ
ก็คือมานั่งรอแบบปูเสื่อดูกันเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีใครบอกด้วย ดูเลยครับครับแล้วมหาลัยมหิดลนะครับไม่ใช่มหาลัย
ส่วนใหญ่มันจะเขาจะเป็นแบบเด็กหอแล้วก็ละแวกแถวนั้นใช่ไหมครับ
ของแข่งนะครับ ใช่ครับ คือเฉพาะในหออย่างเดียว
ก็คือ คนนอกไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์
อ๋อ
ได้พวกพี่เข้าไปได้
อ๋อแต่ประชาชนที่ไปดูไม่ได้คือเขามหาลัยเขาปิดของมหาลัยเลยอ๋อ
เข้าไปได้หมด ไม่ ของมหาลัยอย่างเดียวครับแล้วเป็นหอหญิง เป็นหอหญิง
อ๋อ
อืม
ครับ คือเหมือนกับทางหอพักเขาจะมีจัดกิจกรรม
อืมฮึ
ไม่จะมีแค่หนังอย่างเดียวมีเล่นโยคะมีดนตรีมีอะไรเงี้ยมีพี่ชอตมาตอบคำถามอะไรพวกเนี้ยมีหมด
อืมโอ้ยถ้าพี่เอาหนังผมไปฉายแล้วผมบอกนะผมจะมาดูด้วย
ครับ
ไม่ทำเป็นอีเวนต์เลยให้เปิดตัวหน้าจอเลย
<laughs> ปุ่มกลับ
คนดูเยอะ
เออเออเออ
<laughs>
มาม่าปลาร้าหมด